การล้อมวงพูดจาอะไรเงี้ย มีเป็นรูป
อ๋อ
พูด
โอ้สวยมากเลย
แล้วก็เอ่อไม่รู้นะพี่ลองใส่ทะเบียนดูมันขยายจะได้ขยายว่า
อันที่สองผมว่าสวยนะ
อันนี้แหละ
ใช่
จะได้ดูสตรองหน่อยใช่ไหมอ่าแล้วแต่ลองดูเพื่อไปใช้
มันก็เป็นเหมือนสำลักสัญลักษณ์แบบคุยกันใช่ไหม
ใช่ไหม
อ่า เป็นการคุยแต่ว่าตัวเนี้ยก็แทนคนเนี่ยเป็นล้อมการล้อมวง การนั่งล้อม แต่ไอตัวสัญลักษณ์รวมมันคือการพูด
ทั้งสองดูสวย
เดี๋ยวจะปรับนิดหน่อยตอนค่อยว่ากันนะ อันนี้พี่วางเป็นคือใช้งานวันนี้ก็ได้ใช้ได้เลย
ครับ
ออกแบบได้ อันแรกมันดูแข็งไป
อืม
เรามันออนไลน์ดูง่ายๆอะไรเงี้ย
เออเรียบๆก็ได้
แต่ถ้าตัวนี้เสร็จเดี๋ยวพี่จะทำตัวตัวบาร์
ดูให้ผู้ไอ้พี่ต๋องม้วนไอ้นี่แล้วเราก็ยืมใช้นะเอาพี่ต๋องม้วนม้วนม้วนนี่ดิพี่เดี๋ยวอัดวิดีโอหรือเปล่า
อัดดิ
เออจะได้ใช้พี่ต๋อง
จะได้ขึ้นศาลมึงอ่ะ
พี่ต๋องเอาม้วนม้วนให้นี่นี่ไฟเก็บด้วย
อย่าให้ให้พี่ตองฟ้อง
พี่เดี๋ยวอัดมาที่ผมเนี่ยพี่ต๋องเก็บไฟด้วยครับเก็บไฟ
มีมีโปรดิวเซอร์มาเองนะ
เออพี่ต๋องยกยกเสร็จแล้วก็ไปใส่สูทมาจัดรายการด้วย
นี่คือเบื้องหลังนะรายการของเราล้อมวงข่าวนะครับได้รับอำนวยความสะดวกจากทางด้านสำนักสื่อนะฮะเริ่มที่จะเป็นรูปเป็นร่างมากยิ่งขึ้น
ฟรีมันง่าย
วันแรกนี่เราเริ่มทดสอบรายการล้อมวงข่าวก่อนนะฮะอยู่คุณวิริศครับมีผมธีเดชนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเจ้าแฟงเดินวนเวียนอยู่ข้างในเริ่มแรกเราสามคนพร้อมกับทีมงานสื่อใหม่นะฮะ
มาแน่เลย
นี่ราชมงคลเก่งอยู่แล้ว
ไม่ใช่อ๋อของเขาดีจริง
อ๋อ อ๋อจ้า
<laughs> วันแรกของเราครับล้อมวงข่าวนะครับ จะเริ่มต้นในอีกไม่กี่
ชั่วโมง <laughs> ไม่ใช่นาที
ไม่ใช่นาที
<laughs> ไม่กี่นาทีนับจากนี้เป็นรายการที่เราจะมาคุยข่าวเล่าข่าว ในสไตล์ของพวกเรานะฮะหลายท่านอาจจะยังไม่เคยเห็นว่า บุคลิกแท้จริงของพวกเราแล้วเป็นยังไง
อาจจะอาจจะไม่ใช่เห็นอย่างในจอเช้าๆก็ได้นะเอองั้นต้องติดตาม
อ่า อย่างน้องแฟงเนี่ยเห็นดูแบบหน้าจอเป็นสาวหวานเนี่ยจริงๆแล้วคือ
จริงเหรอ
สาวเปรี้ยว
<laughs> ไม่รู้
<laughs> เดี๋ยวรอชมฮะเป็นวันแรกของเรา ทีมงานครับที่ต้องชื่นชมว่า ตื่นมาตั้งแต่ไม่รู้ตีสามตีสี่ แล้วก็ใช้เทคโนโลยีเท่าที่มีนะตอนนี้
เด็กที่ไหนคะคนนี้เด็กที่ไหนคะ
ราชมงคลครับราชมงคล
ราชมงคล
เป็นที่เดียวกับคุณ
ธัญบุรี
ที่เดียวคนที่เดช
ได้ฮะเด็กราชมงคลเก่ง
ธีรเดชเลยนะฮะเนี่ย ไอ้สุดยอด
<laughs> ลองดูฮะวันแรกเราก็ยังยังฉุกละหุกหน่อยเพราะว่าจริงๆแล้วเราตั้งใจว่าจะให้เริ่มในสัปดาห์หน้า แต่ว่าเนื่องจากวันนี้ก็ถือว่าเป็นการ ทดสอบด้วย แล้วก็ซ้อมกันไปด้วย
ค่ะ
ไหนๆซ้อมแล้วเอาจริงเลย ออกอากาศจริงเลยเผื่อจะได้มาปรับปรุงเนาะ
ส่องกระจกไปด้วยเลย
ได้
ช่วงแรกจะเห็นสามคนหลักๆตรงนี้ก่อนนะฮะ
ช่วงหลังจะเห็นคนเดียว <laughs> ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่เออใครไม่ว่างหรือว่าใครใครว่างสะดวกมาก็มาเราจะแบบสร้างครอบครัวใหม่ที่ เป็นวงคุยข่าวกันนะครับ เออเท่เท่เท่ เจ๋งมาก ให้เห็นครับเท่มากเห็นเห็นจอ
เป็นเป็นทีมงานที่อยากได้อะไรก็ได้ครับโอ้โหไม่ธรรมดาจริง
แหม